สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปงานแต่งที่อยู่ต่างบ้านนะคะ ไม่ใช่หมู่บ้านนี้ อันที่จริงหมู่บ้านนี้เขาก็มีงานแต่งเหมือนกัน แต่ว่า อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวสาวดอยจะพาไป แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูในงานนะคะ อาจจะถ่ายระหว่างทางเนาะอาจจะเป็นขากลับหรือขาไปดูก่อนตามแต่สะดวก โอเคปะ ไปกันเลยจ้า มอเตอร์ไซค์คู่ใจนะคะ เนี่ยรถอีเท่า รถอีเท่านี่10 กว่าปีละ แต่สภาพยังโอเคอยู่นะ ปะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ วันนี้มางานแต่งแต่ว่าจะกลับแล้ว ก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศรอบทางให้ดูนะคะ ค่อยๆขับกระดึบกระดึบไป ขับคนเดียว ถือกล้องคนเดียว ก็เลยอาจจะไม่มาตรฐานเท่าไหร่นะ นี่เขาปลูกหอมแดงกันดูบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ ที่ปลูกก็ปลูกที่ขึ้นแล้วก็ขึ้นแล้วนะหอมแดง นี่นี่ ต้องดูถนนด้วย ขับรถมือเดียวอันตรายนิดหนึ่งก็เลยต้องค่อยๆ กระดึบกระดึบไป แต่ก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ภาพทางนี้ก็ เคยมีเอามาให้ดูหลายรอบอยู่นะ แต่ว่าบรรยากาศรอบทุ่งนาก็จะเปลี่ยนไปเนาะนี่ ก็อ่ะเดี๋ยวจอดจอดแป๊บนึง จอดให้ดูเนาะดูภาพบรรยากาศท้องทุ่งตรงนี้ พอดีว่ามางานแต่งต่างบ้านนะคะ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านไปนั่งโจ๊กผ้าต่อนี่ เป็นยังไง หอมหอมแดงเขาจะปลูกกันเวลาปลูกเนาะทางนู้น ที่เห็นอยู่ทางฝั่งนู้นเขาก็รับเหมาปลูกหอมกันนี่ รอบบรรยากาศรอบดอย ดอยบ้านสาวดอยนี่นะคะภูเขาล้อมรอบอยู่ บ้านสาวดอยจะอยู่แบบ จะเป็นเหมือนที่สาวดอยจะชอบพูดว่าคนหลังเขานะคะ คือถ้าคนที่อยู่ฝั่งนู้นเขาก็จะบอกว่า พวกเราทางสาวดอยเนี่ยอยู่หลังเขาก็หลังของพวกเขานะคะ แต่ทางฝั่งสาวดอยก็จะเรียกพวกเขาที่อยู่ข้างหลังภูเขาโน้นว่าคนหลังเขาต่างคนก็ต่างอยู่หลังเขา <laughs> ไม่มีก็อยู่ท่ามกลางหุบเขาล้อมรอบอยู่บรรยากาศก็นี่ประมาณนี้นะคะ หมู่บ้านที่สาวดอยมางานแต่งก็จะเป็นหมู่เขาเรียกบ้านสันกำปง แต่ว่าเป็นหมู่6รวมอยู่ในหมู่เดียวกันกับบ้านงิ้วสูงนะคะ หมู่บ้านนี้เพิ่งจะแยกออกมา แต่ว่าเขายังไม่ได้แยกหมู่บ้านเล็กที่เขาก็เลยจะยังรวมอยู่กับหมู่นี้นะคะ หมู่6เป็นหมู่เดียวกัน ปะเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อเมื่อค่ะเมื่อปิ๊กปิ๊กปิ๊ก ช่วงนี้ก็นี่แหละ หอมแดงค่ะหอมแดงกระเทียมไม่ค่อยมีนะคะกระเทียมจะมีอยู่ส่วนมากเขาก็ทำกันนิดๆหน่อยๆเขาจะไม่ทำเยอะ นี่ก็เก็บบรรยากาศรอบทางซอยทางเข้าก็จะแคบหน่อยเป็นคอนกรีต ข้างๆก็จะมีคลองอยู่ ขับรถคนเดียวก็ต้องดูหน้าดูหลังด้วยเนาะ แว้นวันนี้สาวดอยพาแว้นนะคะ มีรถมาข้างหลังด้วยเดี๋ยวให้เขาไปก่อน เราค่อยๆกระดึบกระดึบไป เพราะว่า ถ่ายคลิปไปด้วย ไปไวไม่ได้นี่ต้นกระถินอยู่ริมรั้ว <laughs> เลี้ยวค่ะเลี้ยว <laughs> ใช่ <laughs> นะเด็กทักอยู่ ไป ไปออกถนนใหญ่หน่อยหนึ่งละพ้นออกมาจากซอยละไป เมื่อทีนี้ เราก็ได้เวลา ออกถนนใหญ่แล้วนะคะไปปิ๊กค่ะปิ๊กปิ๊ก ก็ถ่ายเก็บบรรยากาศรอบทางไปในตัวนะคะ แต่สาวดอยจะไม่กล้าละสายตาไปจากถนน กล้องก็เลยจะแพลนไปเรื่อยเปื่อยแต่ว่าสายตาจะอยู่ที่ถนนเป็นหลักโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวขับรถคนเดียว นี่อันนี้เป็นหมู่บ้านหมู่6นะคะ หมู่เดียวกับที่สาวดอยไปงานแต่งแต่ว่าในงานแต่งสาวดอยจะไม่กล้าถ่ายเพราะว่า ทั้งดนตรีแล้วก็ มันเป็นต่างบ้านด้วยเนาะนี่ ก็แวบกลับมาทางนี้นี่ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเจริญรุ่งเรืองแล้วนะคะหมู่บ้านทางนี้ก็ได้ ก็จะมี เครื่อง จะมีสถานที่อำนวยความสะดวกเนาะไม่ว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกนะคะนี่ อันนี้สวนลำไยโอ้ยมีนกบินด้วยนะ นกกระยางนี่จะมีคลองเล็กๆอยู่ข้างทาง คลองอันนี้เขาก็จะปล่อยน้ำลงสวนลงนานะคะ นี่ทางนี้ก็อ้าวลงล่อนลำไย ลงล่อนลำไยนี่เยอะมากทางนี้นี่ลำไย ข้างทางแวะถ่ายอันนี้ก็จะเป็นสถานพยาบาลนะคะคลินิก นี่โอ้ตอนนี้ลำไยนอกฤดูนะคะลำไยใส่สาร สวนใครก็ไม่รู้แหละสวนพ่อเลี้ยงคนไหนไม่รู้แหละอุ้ยนั่นนั่นนั่น อันเนี้ยยังไม่สุก ยังไม่สุกเนาะ น่าจะอีกสักเดือนกว่าน่าจะ นี่ก็เป็นโรงสีข้าวนะคะ อันนี้ของพ่อเลี้ยงใหญ่เขา <laughs> พ่อเลี้ยงจักรพ่อเลี้ยงประจักษ์ ร้านค้าร้านอะไรก็มีเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ปั๊มเป็นเจ้าของเดียวกับโรงสี ป้าทีนี้เดี๋ยวเราก็ลุยครับ ไปเรื่อยๆยังไม่ถึงบ้านตัวเอง แต่บ้านหลังนี้ไม่รู้เขามีงานอะไรนะสาวดอยก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาจัดตั้ง อันนี้ก็เป็นศาลหลักบ้านศาลหลักบ้านของบ้านโป่งสาวดอยก็เคยมาถ่ายคลิปแล้ว ทางนี้ก็จะเป็นวัด บ้านโป่งเห็นไหมคะเห็นสิงไหมสิงสองตัวอยู่หน้าวัดเหมือนเดิม ขับแว้นค่ะแว้นแว้นแว้นไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นร้านขายวัสดุของพ่อเลี้ยงเบิร์ด พ่อเลี้ยงใหญ่ใจดี ซื้อสดก็ได้เซ็นก็ดีอันนี้ก็เป็นสภาอบตนะคะองค์การบริหารเราก็แพนกล้องไปเรื่อยๆ ถ่ายไปถ่ายไป แว้นค่ะวันนี้สาวดอยพาแว้น กลับมาถึงบ้าน สันบัวเย็น ก็ข้ามถนนไปมา ว่าแต่ช่วงนี้อากาศเย็นค่ะทุกคนก็เลยจะออกมานั่ง อาบแดดกันทั้งเขาทั้งเรา สาวดอยเองขับรถก็ไม่กล้าขับไปหนาวลมตีมาเย็น เอาว่ายังไงว่ายังไง เจ้าถนนค่ะเจ้าถนนนักเลง แต่ข้ามถนนทีนี่อย่างพระเอกเลยนะเอก ไป ขับไปเรื่อยๆจนกว่าใกล้จะถึงบ้านเมื่อไหร่แล้วเราค่อยปิดคลิปก็แล้วกันนี่วันนี้พาแวะดูบรรยากาศรอบทุ่งนานี่อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจกดินขึ้นมาทำไม ไปเรื่อยๆค่ะให้ดูบรรยากาศรอบทิศรอบทางไปเลย นี่เอาทางเป็นหลุมทางเป็นหลุมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ค่อยๆไปค่อยๆไปนี่จะกลับเข้าหมู่บ้านของตัวเองแล้ว กลับเข้าหมู่บ้านตัวเองแล้วนะคะบ้านเกาะหลวงกำลังจะเข้าอันนี้จะเป็นทางหัวบ้านนะคะก็จะมีคลองเล็กๆอีกหนึ่งคลอง นี่บรรยากาศนี่ตอนนี้เข้าหมู่บ้านสาวดอยแล้วเด้อน่าจะจำกันได้แล้วนะหลายคลิปแล้วเนี่ยทางเข้าตรงเนี้ย เฮ้ยนี่โรงเรียนบ้านเกาะหลวงวันนี้ นี่ทางนี้ก็เป็นโกดังอันนี้ก็เป็นบ้านเช่านะคะแล้วก็เขาเอาเสื้อผ้ามาขาย เสื้อผ้าราคาถูกถูกเสื้อผ้ามือสองค่ะช่วงนี้เสื้อกันหนาวขายดีมากๆแล้วเสื้อกันหนาวมือสองเขามาขายกัน วันนี้กลับเข้าหมู่บ้านตัวเองแล้วนะคะ หมานี่เยอะจริงๆเลยนะไปที่ไหนก็มีแต่หมา อ้าวไป ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ เราใกล้จะตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านแล้วนี่มีรถ ดูบรรยากาศถนนวันนี้พาแว้นแว้นอย่างเดียวนี่ร้านตัดผมก็ไปทางนี้นะคะ ตอนนี้เอายังไงดีล่ะครับพี่น้อง เรากำลังจะกลับเข้าซอยบ้านของเราแล้วแต่ว่าอีกมือหนึ่ง เราก็ถือไอ้นี่อยู่เราก็เลยต้องชะลอ จอดค่ะจอด ก็กลับเข้าไปซอยไปทางนั้นแหละเนาะไปซอยนั้นแหละ มันไปได้หลายซอยนะจะเข้าซอย5ก็ได้เข้าซอย4ก็ได้ เรื่องของเรื่องคือหน้าบัตรนาวอ่ะไปซอย4กลับเข้าซอยบ้านเรานี่แหละ บึ้งบึงจะถึงบ้านแล้วโอ้ยทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อซะเนาะ ไปกลับเข้าซอยบ้านของฉัน นี่สาวดอยถ่ายคลิปนะ ถ้าใครมาหาสาวดอยเนี่ยมาถูกที่เลยนะเนี่ยตามคลิปมา <laughs> ถ่ายให้ทุกซอยเลยถ่ายให้ถึงซอยไปยันเจอบ้านตัวเองเลยนะ นี่ คุ้นหรือยัง สถานที่มาถึงแล้วนะคะ บึ้งบึงบึ้งบึงบึ้งบึงโอ้ย เฮ้ยดู โอเคค่ะ